มาแล้วค่ะ ได้มาสองลูกนะคะหวังว่าจะไม่เน่านะคะครั้งนี้ สากค่ะ ลูกเล็กๆแต่เนื้อแน่นๆส่วนถั่วลิสงนี้นำไปคั่วแล้วก็นำไปปั่นหรือว่าตำก็ได้นะคะ ขูดยากอยู่นะคะนี่ค่ะมะพร้าวขูดเรียบร้อยแล้วนะคะใช้เพียงลูกเดียวพอค่ะเพราะว่ายายไหมจะใส่ถั่วลิสงคั่วอีกนะคะ ถั่วลิสงคั่วที่นำไปปั่นแล้วนะคะจะไม่ปั่นละเอียดมากค่ะประมาณนี้กำลังอร่อยเลยนะคะ น้ำตาลปิ๊บแล้วก็เกลือในส่วนของแป้งนะคะก็จะมีแป้งข้าวเหนียวน้ำตาลปิ๊บ กะทิค่ะ แป้งก็เหนียวได้พอดีแล้วนะคะแล้วก็ไปทำการผัดไส้กันเลยค่ะเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าถ้าเกิดอยากได้ขนมเทียนสีม่วงสวยงามนะคะก็สามารถใช้น้ำดอกอัญชันเข้าไปผสมในแป้งได้ค่ะก็จะได้สีขนมเทียนที่มีสีม่วงน่ารับประทานค่ะ ทานมากเลยนะคะมาชิมดูค่ะว่าพอดีไหมนะคะ ชิมเยอะไม่ได้ค่ะร้อนค่ะ อืม พอดีเป๊ะเลยค่ะหวานมันแล้วก็เค็มนิดๆค่ะ ไม่ไม่ปั้นนะลูกหมุนอย่างเงี้ยค่ะ
Mais je
เออ หมุนเอา
sais que c'est bien comme ça.
คือสะอึก เนี่ยแล้วก็แล้วก็แบะแบะแบะมาเราทำทานเองนะคะพี่น้องคะ นี่ก็ ใส่เข้าไป แล้วคือก้อนใหญ่แต่
Oh, c'est
นี้เป็นก้อนๆนะคะ นี่อย่างนี้ หลาวันนี้มาช่วย
Non ของเราแม่
เวลานั่นแหละวางไว้เลยลูกวางไว้เลย อันนี้ทาก่อน เดี๋ยวค่อยห่อนะคะ เราจะปั้นเป็นก้อนไว้ก่อน ทำแป้งหนาจังเลยลูก ทำไส้เยอะๆแป้งบางๆไม่ชอบ
Mhm.
อืมนั่นแหละนั่นแหละ ลาห่อเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะยังไม่เคยทำให้ชิมแล้วค่ะนางชอบไส้หวาน ใส่ลงไปเลย ก็จะ หมุนหมุนไม่ได้สองก้อนเองก้อนเล็ก
สองก้อนอีหล่าทำสามอัน
ๆแม่สอง
เอา
เวลาห่อก็ห่อเหมือนกับขนมเทียนแก้วนะคะที่ยายไหมเพิ่งทำเสร็จเมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะขนมเทียนแก้วไส้เค็มนะคะทำกรวยค่ะ นี่ค่ะมันจะ จะจับมุมยาก ก็ใส่ขนมลงไปค่ะ ใส่ขนมลงไปแล้ว อืม ก็สิบเนี่ยแต่ของที่ร้านนะ
ยายแซ่บกว่าใส่ในปากกลมๆ
ค่ะพี่น้องคะ จะไม่ค่อยเป็นสามเหลี่ยมเท่าไหร่นะคะ ห่อยากนิดนึงค่ะ ขนมเทียนห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บางชิ้นก็สามเหลี่ยมอยู่ค่ะบางชิ้นก็สี่เหลี่ยมนะคะปะปนกันไปค่ะหลังจากนี้นะคะนำไปนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะใช้ไฟปานกลางค่ะไส้หวานยังมีเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ทำคราวหน้านะคะ อันนี้ก็คือขนมเทียนแก้วนะคะที่ยายไหมทำไปวันนั้นล่ะค่ะยังมีเหลืออยู่ประมาณหนึ่ง สอง สามประมาณเจ็ดชิ้นค่ะแปดชิ้นกับชิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะดู ดูนะคะ นี่น่าทานมากๆเรามาตัดดูข้างในกัน ก็จะประมาณนี้นะคะขนมเทียนแก้วค่ะที่ใช้สาคูในการห่อนะคะพี่น้องคะ อร่อยมากๆค่ะเป็นไส้เค็มนะคะยิ่งใส่พริกไทยเยอะๆนะคะเผ็ดๆยิ่งอร่อยค่ะ อืม โอ้ ร้อนๆน่าทานมากเลยค่ะ ไส้เยอะมากๆเลยนะคะ อืม เราดูอีกชิ้นนี้นะคะ นี่นี่ก็ นี่สงสัยหลาทำนะคะชิ้นใหญ่ๆนี่ค่ะ อืม ไส้เยอะๆแบบนี้ละค่ะอร่อยค่ะ ก่อนจะยกไปเสิร์ฟขอชิมชิ้นนี้ก่อนนะคะกำลังร้อนๆเลยค่ะ อืม อืม ถั่ว กรุบกรอบกรุบกรอบ ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าชิมไส้หวานค่ะเพราะว่าไส้เค็มไม่น่าจะชอบนะคะ เพราะมันจะมีพริกไทยเยอะนี่ให้ป๊าป๊า
Un, un comme ça, un comme ça.
อุ้ยอันนี้ก็ได้เนี่ยแกะแล้ว ชิ้นนี้ก็ได้ชิ้นนี้
C'est chaud,
มันร้อน
hein? C'est chaud.
แกะใหม่ก็ได้ลูก แกะใหม่เลย พี่น้องคะ บ้องปะ
Ah, moi, après, ouais.
Non, c'est bon.
อ่าป้าชอบไอ้ไส้หวานไส้มะพร้าวค่ะ ร้อนร้อน อันนี้เล็กๆ อันนี้ยายไหมทำนะคะ เล็กๆ ชิมก่อน อืม แป้งจะมีความหนึบๆนะคะ ไม่เหนียวมาก อืม หวานพอดีพอดีนะลูกเนาะ อืม อืม ทานร้อนๆอร่อย
Bon.
อื
Mmh.
ม
Sucré.
บายบาย Au revoir.
ไม่ใช่
ลาก่อนค่ะ
ลาพวก พวกเราขอละขอตัวไปก่อนนะคะ
ป้าขอลาทั้งทุกคนก่อนนะคะบาย
บ๊ายบายแล้วเหรอ เราจะทานต่อค่ะ มาชิมขนมเทียนแก้วค่ะ ทำไว้หลายวันแล้วนะคะเนี่ย ใส่ในตู้เย็นไว้ เวลาจะทานก็มาอุ่นค่ะ อร่อยเหมือนเดิมค่ะ อืม นุบๆ ส่วนตัวนะคะ ชอบนี่มากกว่าค่ะ ไส้หวานยังไม่ค่อยถนัดค่ะพี่น้องคะ ไส้เค็มทานได้เรื่อยๆ อิ่มหอนแรงแล้วตัวเนี่ย นี่ค่ะ ที่ตักเครปก็ลดราคานะคะ เหลือแค่สี่สิบแปดซังทิมค่ะพี่น้องคะ ซังทิมก็คือเซนค่ะพี่น้องคะ ชาวฝรั่งเศสเรียกซังทิมนะคะ เอาดีกว่าถูกมากเลย แก้วแก้ว อู้ใบละหนึ่งยูโรหนึ่งสาม นี่จาน เก้าสิบซังทิมค่ะ อะไรเนี่ย ใบละสามสิบเจ็ดบาทนะคะ แก้วน้ำลดราคาจากสองยูโรนะคะ จากเจ็ดสิบห้าบาทเหลือประมาณสามสิบเจ็ดบาทค่ะ สวยอยู่นะคะ แล้วยายใหม่ชอบสีขาวมากกว่าค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำตาล น้ำอะไรหยดใส่หัวยายไหมโป๊ก เม็ดเบ้อเร่อเลย หยดเบ้อเร่อเลยค่ะ โอ้ พื้นเปียก พื้นเปียกค่ะ อันตรายนะคะ คนเฒ่าคนแก่ลื่นได้ค่ะ พนักงานอยู่ไหนเดี๋ยวยายไหมจะบอกพนักงานลื่นได้นะคะเนี่ย แก้ว เออใบละหนึ่งยูโรค่ะ ไปดื่มไวน์ ลดราคา เหลือใบละ สามจุดสามศูนย์ นะคะ Tupperware อย่างหนักเลยค่ะ เป็นแก้วนะคะ ใบละ หนึ่งจุดสองห้า ค่ะ จานสวยมาก แต่ระวังแตกนะคะ ซื้อไปแล้วไม่อยากใช้ค่ะพี่น้องขาเพราะว่ากลัวแตก ชามก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ว่าใหญ่มากเลยนะคะ ใส่ต้มยำ แต่ว่ากลัวแตกค่ะ บางๆ ดูทางนี้ดีกว่า ดำลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ดู หมวกกันหนาวเด็กลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เหลือ เจ็ดจุดห้าศูนย์ ยูโร อันนี้ ลดเหลือ สิบห้า ยูโรนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อเด็ก โอ้ ชุดนี้ก็ ยี่สิบ ยูโรเลยนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สิบ ยูโร เสื้อเด็กน้อย ชุดใส่สำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ สำหรับหน้าหนาวลดราคาเหมือนกัน เสื้อกันหนาวเด็กนะคะ ลดเหลือตัวละ สี่ ยูโร สี่ ยูโร หลายสีหลายไซส์ นี่ก็ลด โอ้ สีแดงนี่ลด อันนี้ สาม ยูโรนะคะ สาม ยูโร เสื้อเด็กสีสวยน่ารัก มาดูกระเป๋าค่ะ ป้ายดำค่ะพี่น้องคะ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ย ดูราคาก่อน ราคาอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไงราคา นี่ค่ะ ยี่สิบสาม ยูโรนะคะ สวยอยู่นะ นี่ ป้ายดำ ป้ายดำ อันนี้ อันนี้ก็ป้ายดำเหมือนกัน นี่ น้องคะมาดูหม้อลดราคาค่ะ ดูสิคะ จาก เอ่อ เท่าไหร่ สิบสอง ยูโรนะคะ ลดเหลือ หก ยูโรค่ะ ลดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดู ปึ๊บ นี่ เอาไปต้มน้ำร้อน นี่ค่ะ เออ ถูกดีนะคะ หก ยูโรเอง นี่กระทะก็มีนะคะ กระทะนี่ขนาดนี้ราคาอยู่ที่ สี่จุดสองห้า ค่ะ นี่ราคาอยู่ที่ สี่จุดสองห้า ค่ะ จาก แปด ยูโรห้าสิบนะคะ ยี่สิบสี่ ซีเอ็ม อุ๊ย พี่น้องคะมาเจอนี้ค่ะ มินิแครอท มะเขือค่ะพี่น้องคะ มะเขือม่วง ราคาเท่าไหร่ ห้า ยูโรกว่า สองร้อย กว่าบาทค่ะ มะเขือม่วง ก็ลองรสช็อกโกแลตกับรสวานิลานะคะ เอ้า นี่หายไปไหนชิ้นหนึ่งค่ะ ใครหยิบชิ้นนี้ไป เอ้า นี่ก็เป็นค่ะพี่น้องค่ะ โวเลยนะคะ โอ้ย ใครมาหยิบไป แบบนี้ก็มีนะคะ พี่น้องค่ะ ยังไม่เห็นบ่อย ยังไม่เห็นบ่อยค่ะ อันนี้กล่องนี้เต็มอยู่นะคะ กล่องละ สี่จุดหนึ่งห้า ค่ะ โอ้ยผู้ใดเนาะมาหยิบไปเนี่ย แต่ได้ตนเจ้าของ <laughs> เจ้าของห่างแท้ หอมหัวใหญ่ลดราคานะคะ ห้ากิโลประมาณสามยูโรค่ะ ถูกมากๆเลยห้าสิบเก้าซังทิมต่อกิโลนะคะ เอาดีกว่า ที่บ้านจริงๆก็มีอยู่นะคะแต่ว่าอยากได้อีกค่ะ เจอของลดราคาไม่ได้นะคะ ดูมันฝรั่งค่ะเท่ากันกับหอมหัวใหญ่เลยนะคะ โอ้ ยายไหมแต่ว่ายายไหมไม่เอาหรอกค่ะชมเฉยๆนะคะเพราะมันเยอะเกินไปค่ะ ใส่สารพัดผักเลยนะคะรับประทานกับขนมปังค่ะ ลาตาตุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นของแม่ของจารอมค่ะแม่ของจารอมทำต่างหากนะคะเพราะว่าท่านไม่ทานเอ่อเมล็ดผักนะคะเมล็ดมะเขือเทศเมล็ดมะเขือม่วงนะคะก็ต้องเอาออกให้หมดค่ะก็เลยทำต่างหากนะคะนี่ เปิดให้ดูเลยร้อนๆนะคะจะไปฝากแม่ของจารอมกล่องนี้นี่ค่ะแบบนี้นะคะ มีบวบนะคะมะเขือม่วงมะเขือเทศ แล้วก็พริกหยวกค่ะ ใส่น้ำมันโอลีฟนะคะจะหอมมากๆค่ะ นี่ค่ะ ก่อนที่จะแวะไปบ้านปู่กับย่านะคะก็จะไปส่งยีหลาที่โรงเรียนก่อนค่ะ นี่ค่ะ บันไดบ้านปู่กับย่านะคะนับดูแล้ว มีทั้งหมดหกสิบขั้นบันไดนะคะ Bonjour mamie.
Comment tu vas? Bonne table. Oh là là, ce qui me fatigue, ce qui me fatigue. Il arrête pas, il arrête pas. Il sait pas où il met les choses. Alors il cherche tout le temps. Après, il dit que c'est moi qui ai...
Ah oui.
Et je... Ces journaux du tiercé, c'est lui qui les a, c'est pas moi. Ça va?
Ça va, ça va, merci. Je fais la ratatouille pour vous, mamie.
Oh, ma...
Ça, c'est pour François.
Hein?
Ça, c'est pour vous. อันนี้น้ำซอสหกค่ะ
Ratatouille.
Ah, c'est la ratatouille.
อู้
Qu'est-ce qu'elle est belle.
C'est chaud.
J'adore, mais c'est long à faire. <laughs> Merci, Mike, c'est gentil. Hein.
Oui.
C'est vraiment gentil.
Ça.
Quand il pleut. Faites attention.
Au revoir, mamie. Au revoir.
Vous revenez quand vous pouvez, Mike.
Oui, d'accord.
Vous restez plus longtemps.